สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้คมพันธุ์จะต้มแซ่บ ขาหมูค่ะพี่น้อง ขาหมูตรงนี้ก็คือ ต้มเรียบร้อยนะคะต้มเรียบร้อยแล้ว ต้มสะอาดแล้วนะคะต้มเปื่อยอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าน้ำตาล ครึ่งทัพพีเกลือไปนิ้วหยิบแล้วก็จะเป็น พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนกับพริกจินดาแดงค่ะอันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ ใบมะกรูดเป็นกระเทียมเป็นต้นหอมต้นผักชีข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้ก็จะเป็นหอมแขกค่ะจะเป็นน้ำมะนาวจากสวนเราเลยค่ะอ้าวมาดูวิธีการค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ใส่เครื่องเทศเลยค่ะแรกนะคะเราก็คั่ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก่อนค่ะคั่วให้หอมๆค่ะ คั่วเลยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่กระเทียมด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้เครื่องเทศเราหอมหอมหอมด้วยค่ะ หอมแขกด้วยค่ะคั่ว ผสมกันเลยค่ะนี่ค่ะ คั่วให้หอมๆกันด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ให้เครื่องเทศเราหอมๆ ถึงจะอร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชีหอมแขก นี่ค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ คั่วให้หอมๆก่อน นี่ค่ะ คั่วหอมๆจีค่ะพี่น้อง เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของครูพันธุ์ตุลากันนะคะทำต้มแซ่บ ขาหมูค่ะพี่น้องต้มแซ่บขาหมูแซ่บๆค่ะ แล้วก็ต้มขาหมูให้เปื่อยก่อน นะแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาต้มแซ่บแล้วทีนี้น้ำต้มเราก็จะไม่ขุ่น น้ำต้มเราก็จะสะอาด ไม่ใช่น้ำต้มเราก็จะใสค่ะเพราะมันสะอาดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะคั่ว คั่วให้หอมเลยค่ะ คั่วให้หอมเลยค่ะ คั่วข่าตะไคร้หอมแขกกระเทียม รากผักชีค่ะ นี่ค่ะเริ่มหอมแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มหอมแล้วเราก็คั่วพริกเราอีกนี่ค่ะ ที่เราตำพริกไว้อะค่ะคุณฤทธิ์ขาขอน้ำด้วยนะคะ พริกใส่ลงไป นี่ค่ะ น้ำปลาร้าค่ะเดี๋ยวคุณฤทธิ์เติมน้ำมาให้ครูพันธุ์ด้วยค่ะ ใส่ลงไปในเครื่องเทศเราเนี่ยค่ะ ใส่เลยค่ะ ขาหมูเราลงไปค่ะปึ๊บ ลงไปผัดเลยค่ะ เขาไม่ไม่ใช่ผัดหรอกเขาเรียกว่าคั่วนะคั่วใส่พริก ใส่เครื่องเทศนี่ค่ะ คั่วก่อน โอ้ยแซ่บๆเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้อง กุลิศเอาน้ำใส่ยังคะ เติมน้ำหน่อยนึง ก็คือน้ำ ล้างถ้วยเครื่องปรุงอะค่ะ เราก็จะใส่ลงไปด้วยค่ะนี่ค่ะ น้ำล้างถ้วยเครื่องปรุงเสียดายค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ให้ประหยัดให้คุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะคั่วลงไปด้วยกัน ทีนี้ นี่ค่ะ เราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนหม้อนะคะเราจะเปลี่ยนหม้อ เราจะเปลี่ยนหม้อใหม่ค่ะ คุณพันใส่มะนาวลงด้วยเลยค่ะป๊าบ อ่ะน้ำล้างด้วยมะนาวหน่อยนึง นี่ค่ะปึ๊บพอค่ะนี่ค่ะสูตรคุมพันแต่เรียบร้อยก็หม้อใหญ่มาเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะหม้อสีนะคะ มีน้ำตาล น้ำตาลครึ่งทัพพีแล้วก็เกลือปลายนิ้วหยิบด้วยนะคะ อ่ะ เทเลยค่ะ เปลี่ยนหม้อนะคะ เปลี่ยนหม้อนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนหม้อค่ะปึ๊บ ใส่ลงไปค่ะ เราก็จะใช้น้ำล้างกระทะด้วยนะคะ หูหม้อมาแบบนี้ได้ไหม แบบนี้ได้ไหมคะ หรือยังไง นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำล้างกระทะ น้ำล้างกระทะเมื่อตะกี้ค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุงอาจจะปะปนอยู่ตรงนี้นะเราเสียดายปั๊บเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัวนี้เราก็จะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำอีกค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เติมน้ำหลายถ้วยเลยค่ะ เพราะว่าเราจะต้มแล้วเราก็จะตุ๋นไปอีก ต้มแซ่บขาหมูด้วยค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ขออีกค่ะ ใส่น้ำเยอะๆซดน้ำโกโก้รสค่ะพี่น้อง เครื่องเทศเยอะๆ ให้อร่อยอร่อยแซ่บๆเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับคูณพันนี่แหละค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ก็ได้ ต้มแซ่บขาหมู สมาชิกเรียกร้องค่ะ เพราะว่าอยากทานอีก คุมพันก็จัดตามคำขอเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าจะตุ๋น จะตุ๋นต่ออีกหน่อยนี่ค่ะพอแล้วค่ะ น้ำพอแล้วค่ะนี่ค่ะ โอ้ยพี่น้องเบิ้ง โอ้เนี่ย น่าจะน้ำอีกสักถ้วยหนึ่งนะคะครูฤทธิ์ค่ะ น้ำอีกสักถ้วยหนึ่งเพราะว่าครอบครัวครูพันธ์นะครอบครัวใหญ่ค่ะ เป็นครอบครัวใหญ่
เอานั่นมาอาบแล้วนั่น บู๊เนี่ย เอากระจาดมาอาบแล้วนะ
ปิด ปิดฝาค่ะ ปิดฝาไว้
นั่นน่ะเอออาบแล้ว ไหลเนี่ย
ใส่น้ำยังคะ ใส่แล้วครับ นี่ค่ะเราจะตุ๋นไว้นะคะ ตุ๋นไว้ก่อน แล้วก็จะส่งให้ครูฤทธิ์เลยค่ะ ถาดเรา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ โอ้พี่น้อง มาดูต้มแซ่บขาหมูครูพันธุ์นะคะนนค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณค่ะพี่น้อง น่าอร่อยมากเลยค่ะนี่ค่ะ อร่อยแซ่บๆเลยค่ะวันนี้ค่ะต้มแซ่บขาหมูค่ะ เครื่องเน้นๆเลยค่ะโอ้พี่น้องเบิ้ง สดๆเลยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ค่ะต้มแซ่บขาหมูค่ะพี่น้องพุ่นนะ สดๆเลยค่ะสดๆเลยค่ะนี่ค่ะ พุ่นนะพี่น้องเบิ้ง แซ่บๆค่ะต้มให้เดือดๆก่อนค่ะ โอ้ กำลังเดือดเลยค่ะพี่น้องพอค่ะ กำลังเดือดกำลังเดือดค่ะดูค่ะ รสจัดจ้านเลยค่ะวันนี้ค่ะต้มแซ่บขาหมูโคมพันค่ะรสจัดจ้านมากเลยค่ะอร่อยเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะตามคำเรียกร้องของสมาชิกครอบครัวค่ะพี่น้องเบิ้งคนอ่ะ โอ้พูดนะค่ะเครื่องเน้นๆจัดเต็มเลยค่ะวันนี้ค่ะ นี่ค่ะต้มแซ่บขาหมูค่ะพี่น้อง สดๆเลยเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องตุ๋นไว้ไปเรื่อยๆ ตุ๋นให้ไปเปื่อยเลยค่ะ โอ้ เดือดอย่างแรงเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้โห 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 สุดๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ปื๊ด พี่น้องเบิ่ง ต้มแซ่บขาหมูภูมิพันธ์ นี่อะไรเอ่ย อร่อยสุดๆค่ะ แล้วก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ปั๊บ นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆแซ่บๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ขาหมูแซ่บๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มแซ่บกระดูกหมูด้วยค่ะ พี่น้องแซ่บๆ มากินน้ำกันด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะ อร่อยอร่อย วันนี้คมพันต้มหมู ต้มเอ่อ ต้มแซ่บขาหมูค่ะ พี่น้อง คมพันตุ๋นขาหมูให้เปื่อยก่อนนะคะ แล้วค่อยมาต้ม น้ำต้มนี่ก็จะ ใส อร่อยเลยค่ะ แซ่บๆน้ำกันด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาทานต้มแซ่บขาหมูด้วยกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากัน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ